สบายดีวันนี้พวกเราจะมาเลือกเพลงลาวคือเพลงช่วงเมาสีเสาให้ช่วงเมาสีเสาให้สิวะนี่ยเราเป็นเพลงที่แบบเหมาะกับอ่าหมาชิกแต่ว่าอย่างพวมันจะเปลี่ยนเยอะเลยนอกจาะเออแต่ก็ยังไม่ได้เบิร์นเธออ่ะอันนี้ก็บไม่ได้เบิร์นคือกันเพราะว่าอ่า มีอ่าไอคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นคอมเมนต์มาซ่องของไม่มาเดี่เนาะเพิ่นบอกว่าเออเรียคเพลงของไอเฮาเน่สนะเออเพลงของเราเฮนะาเนาะเฮาก็เลยเ,ลเอออยากสนับสนุนน้ำกันเนาะเป็นจดงมายโอเคไปเิ่งกันเลยมาในแบบ <laughs> นะแนนว่าเจ้านิมกันไปบ่หูสาบอกิดสิบ่าผูได้สิเจไปสิตาบอกิดรูงผู้ที่นั่งห้องไหยินเรล่าเบิด์คไทยเพิ่งเจะไปกับตุตาเพอยากสิขอทุกยานั่ตามันสิไลเป็นเจ้าสิไปแต่ขอให้เจ้า

เขามันเตลกเนอะไอคนนั้นนะแมปลิ้นแซวสันเองบอกว่ากับทารกังไง

ปานนันนนเนาเอา มาที่สามันสูเหนี่ยไปงหมดอ่ะอนมา่ยอยู่ แฟนทีมเอาเสียไปน้เนอะ <laughs> แฟนทีมร้ว่าใจเสียเลยเอาโทรศัพท์ยังจะปะนน <c oughs> ขขั่นนานเอาคับนรคับคืนเลยเอา sẽ đợi Là lah, có bằng tình chụp rồi nào งานีอไรี้มันแมเันกินนใจเด้ออีลาแเจ้าที่บ้าบกนั้นมันทิั้งให้เจ้าเล่านี้ไปให้มันที่เรามาต้องมาสนใจไอ้ช่วงเมากะหายบ่ต้องเป็นตลกอยู่ กมวนนี่แหละมวนนะกมนวนน่ก็มีน้องคนเหยือเมาแล้วก็ให้เคียง<ป>นี่ก็เนื้อในก็จะประมาณว่าผู้สาวเนาะผู้สาวไปมาครองแ,แล้วคนเม่์เกาะรวยกับคนเก่าชน,นะผู้สาวก็เลยไปกับคนทีแบบมีฐานะกอนฐานะแล้วก็คนที <laughs> คนทีมันมีฐานะเนาะคนทีแบบเออเอาจนได้เอากอกหักแล้วเนาะเออ แบบพระเจ้ว่าเห็นว่าคุณไม่รวยแล้วก็ไปเลยสนะเลย่เนี้ยเนีเพลงมันแขางเกร้าแต่ว่าอมีมันัตลกมันมีมันมันมีแบบแอบแฝงมาแบบตลกตลกสไตลนั่นเอเเโอเคมาฮอนี่ก็ได้ลากันแต่แล้วเบใจอะไรเดี๋ยวไะเอกมีไมน่งหมือนเ่อลืมหนึ่กหนงหนึ่่รนดังอยู่งอนพระเอก่งนึ่งหนึ่งหเนด่งนง่ในประเทศลาวเนี่งแล้ว ล้วก็ดังเออแบบแถลงแบบบรรนาใช่ไหมอันนี้บคยติดตามบอกพ่หนันเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ดังต่คนติดตามวิ่งาอยยแล้วก็พระเอกซื่ออย่าง่บอกอ่ะโแต่ว่าแเลงแลงคือเนาะคือแบบโชวขอตัวเองวอลลจกไหนเวลามาคือพระเอกเนาะซื่อเบคือเด้เบคือตัวบิ๊กใหญ่เบกือเรบกือเบกืจงเนาะจง

เดี๋ยวพูกว่าอาจจะมีเพลงไม่บอลอาจจะมีแบบเพลง Bar, ไ,ไม่บ้าินะราจจะได้แบบว่าเออรีแอทเพราะว่าอยากสนับสนุนเพลงเราเนาะโอเคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจะได้ไปแล้วโอเคก็จะอะไรเด้ออะไรกระป๋าก,กดไลค์ซับสไครต์ให้ซ่องใหม่ๆได้ได้วยนะได้เงินล้าน,น,านคนอยากได้คนติดตามหลายๆน้องเกิดจากนเป็นกาลัางใจในการที่คิดต่อไปก็อาจจาะมีเรื่องอะไรคิดมาให้เบิ่งเนาะ เดีย๋ววยวจะได้เราเข้าใจลายเดบ๊ายบาย